สวัสดีครับผมโน๊ต บี พี อยู่กับเกม Ni no Kuni Cross Worlds วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมกินซาลาเปากับปอนปอน การเล่นหนึ่งตาเนี่ยจะใช้ตั๋วไอเนี่ยสิบใบต่อหนึ่งครั้ง แหล่งที่มาปุ๊บเคลียร์แหล่งกำเนิดอิมาเจนหนึ่งครั้งกดย้ายดูได้เลยว่ามันให้ทำอะไรบ้าง เคลียร์วิหารนาคี เคลียร์เรือโจรสลัดอิมาเจนผจญภัย เช็คชื่อ Kingdom อะไรเงี้ยมันเป็นภารกิจประจำวันทั้งนั้นเลย วันหนึ่งก็จะได้ตั๋วมาทั้งหมดสิบใบ มันก็คือเล่นได้วันละรอบ หน้าเว็บเขาบอกว่ามันจะมีจานเนี่ยเลื่อนมา แล้วก็ถ้าจานตรงหน้าปอนปอนเป็นอะไรให้เรากดสีนั้นๆ สมมุติว่าจานตรงหน้าปอนปอนเนี่ยเป็นสีชมพูเราก็กดสีชมพู ถ้ามีซาลาเปาหลายชิ้นอยู่ในจาน เราก็กดซาลาเปาแต่ละรูปเนี่ยอย่างละหนึ่งครั้ง สมมุติว่าจานเนี่ยมีสามสีใช่ไหมเราก็กดสีละหนึ่งครั้ง ต่อมามันจะมีจานลับมันจะเป็นฝาครอบไว้แบบนี้แล้วมีเป็นรูปร่าง อย่างในรูปตัวอย่างเนี่ยมันเป็นสีชมพู ผมเดาว่าน่าจะกดสีชมพูไปเรื่อยๆ จนกว่าจานเนี้ยมันจะหมดไป แล้วจานใหม่ก็จะเลื่อนเข้ามา แล้วมันก็จะมี Fever Time พอ Fever Time ปุ๊บเนี่ย จานจะเปลี่ยนเป็นซาลาเปายักษ์ เราก็กดซาลาเปายักษ์ไปเรื่อยๆ มันมีอันดับด้วยนะ ผมไม่รู้ว่ามันจะมีรางวัลอันดับหรือไม่ มันก็ไม่ได้บอกว่ามีรางวัลอันดับนะ คิดว่าน่าจะแข่งกันเฉยๆนั่นแหละ รางวัลเคลียร์มันก็บอกอยู่ว่าเคลียร์หนึ่งครั้งก็คือหนึ่งรอบนั่นแหละ ก็จะได้ตามนี้ เคลียร์เก้าครั้งจะได้คูปองสุ่มอุปกรณ์สิบใบ ข้อมูลรางวัลก็จะเป็นเนี่ยรางวัลทั่วไปของทำอาหารต่างๆ ช่วงที่ Fever Time ก็จะได้ตามนี้ เรามาเริ่มกันเลย ซ้ำ เฮ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้น ฮึบ ฮึบ เอ้ย ฮึบ เหลือง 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 เหลืองเขียว ชมพู ชมพู เหลือง ชมพู ชมพู เหลือง เฮ้ย เฮ้ย กดผิด เขียว ชมพู ชมพู เขียว เหลือง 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 ชมพู เขียว ชมพู เขียว ว้า ฮ่าฮ่า ถ้ากดผิดมันจะกดไม่ได้ชั่วขณะหนึ่ง เฮ้ย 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 ยำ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  เย้ย เหลือง ชมพู ชมพู เขียว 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 เหลือง โอ้ย โห ใช้ไปนานเหมือนกันนะเนี่ย โห ยี่สิบเก้าวิ แล้วไอ้คนอันดับหนึ่งที่มันเล่น สิบแปด วินี่มันทำยังไงวะ เนี่ย เหลือเชื่อ อะไรจะไวขนาดนั้น เขาไม่โลกอย่างเราหรือเปล่า เขาใจเย็นหรือเปล่า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับเป็นกำลังใจด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ